สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก วิลล่าคาคอฟพ่ายลาปิดเวียนนาหนึ่งประตูต่อสอง ลูแซมบอกพ่ายแท็บซอนสเปอร์ศูนย์ประตูต่อสอง โมนชนะซิงเคบอกสามประตูต่อหนึ่ง เชอริฟติลโพพ่ายเอฟบอกศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปานาที่ในกอชนะโบเดฟพอยยิบสองประตูต่อหนึ่ง อาแจกอัมสเตอร์ดัมชนะวอร์โวดีนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ คิมานอกเสมอแซนบุ๊กไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และสปอร์ติ้งบาก้าชนะมัคคาบี้เปตาติว่าสองประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก คูพีเอสพ่ายทอมโซ่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แม็กพายพ่าย เอฟ ซี โคเปนเฮเกนศูนย์ประตูต่อสาม อิสเวสชนะออสเตรียเวียนนาสองประตูต่อหนึ่ง มิซามี่นะครับเสมอแอตตาน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซาบูตาโลชนะปฏิซานติราน่าสองประตูต่อศูนย์ โอโมเนียนิโคเซียชนะตอบิโดคุยไตซี่สามประตูต่อหนึ่ง ซีล่าชนะ ดี เอ ซี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ สี่ประตูต่อศูนย์ โกเฮดอีเกิลเสมอบานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซิมบูพ่ายอารัตอามาเนียไปศูนย์ประตูต่อสาม บอนบี้ชนะ เค เอฟ ลาปินะครับหกประตูต่อศูนย์ โอลิมเปียชนะโปลิสยานะครับสองประตูต่อศูนย์ ดานิโปพ่ายบุสกัสศูนย์ประตูต่อสาม ยอการ์เด้นชนะโปเกฟนิเดอคอนนะครับสามประตูต่อศูนย์ ฮาโปเอลเบเชวาเสมอคาโนโมนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ บานิตออตาวาชนะอาราตูห้าประตูต่อหนึ่ง เอฟ เก้าสิบเอ็ด ดูเดแลงพ่ายหังเค้นไปสองประตูต่อหก ฟอเรียนาพ่ายกับน่านวิตอเรียกิมมาไลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มัคคาบี้ไฮฟาพ่ายซาบาไปศูนย์ประตูต่อสาม ซี เอฟ อาร์ คูนะครับเสมอนีมันกอตโนศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซี เอ เค ซี เอส เค เอ หนึ่งเก้าสี่แปด โซเฟียชนะบูสดัสโนสหนึ่งประตูต่อศูนย์ อิสตันบูลบาเลเซเฮียชนะลาฟิโอลิต้าหกประตูต่อหนึ่ง ลาสนิกชนะโมนาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เกนชนะไวกิงเกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง เซนกันเล่นชนะโทบอไปสี่ประตูต่อหนึ่ง พาซิกชนะ เอ อี เค ลานากาสามประตูต่อศูนย์ โอซีเอ็กชนะเลวาเดียห้าประตูต่อหนึ่ง มาริบอชนะยูนิเวอร์ซินตาเดียไคโอวาสองประตูต่อศูนย์ เซนต์แพทริกชนะวาดูสสามประตูต่อหนึ่ง ไวกิงเกอร์เลยวิทพ่ายเอ็กนาเทียโลโกไซศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซาราเยโวเสมอ ปาตะเทอร์นาวานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์สลิสกี้พ่ายบาโวศูนย์ประตูต่อหนึ่งไอดุสปิชชนะ เอส บี สองประตูต่อศูนย์และเบดาบิทพ่ายกับทางด้านดานิสตาไปหนึ่งประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ